โอเคครับ เคเคเคโอ้ น้องยอน น้องยอน ทำอะไรลูก วันนี้จะพาไปดู เป็ดตีกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่า ผมก็ไม่เคย เคยเห็นนะครับ ผมเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว นะครับ แต่ ผมจะ ไม่ห้ามมันนะครับ มันเป็นการอะไร ตีกันตั้งนานนะครับเมื่อกี้แต่ผมผมเพิ่งมาอัดให้ดูเพราะว่าเป็นข้อมูลความรู้นะครับ ตัวตัวที่แพ้ ตัวที่แพ้ก็จะ เอาขายไปนะครับให้เข้าไปกินหรืออะไรนะครับเป็นการ คัดเลือก คัดเลือกนะครับเป็นการคัดเลือก เป็นการคัดเลือกตัวนี้แพ้นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เป็นการคัดเลือกนะครับ คัดเลือกเนี่ยตัวนี้ชนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับตัวที่แข็งแรง อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไก่ตีกันธรรมดาตัวเมีย ก็ธรรมดาครับเวลาผม จะให้อาหารผมก็จะต้อนมันเข้ามาให้ในนี้เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องไปแย่งเป็ดไงครับ ไก่มันจะไปจิกเป็ด เป็ดตัวเมียผมเป็ดตัวเมียผมเลี้ยงไว้ข้าง เป็น ดูลูกผมเล่นอะไร <laughs> ดูไปมั่วเป็ดไปมั่วเป็ด ก็เป็ดตัวไหนชนะก็ ก็จะได้ อยู่ต่อนะครับ เมื่อกี้ตีกันผมเสียดายมากผมจะได้ให้ดูนะครับ เสียดายผม ไปหยิบกล้องไม่ทันพอดีผมก็เอาน้ำมาให้เป็ดอยู่ในเอาอาหารมาให้เป็ด ลืมซื้ออาหารนะครับอาหารหมดก็เลยตอนเช้าไม่ได้ให้ก็เพิ่งมาให้ตอนเที่ยงๆนะครับ วุ่นวายมากก็ เป็นความผิดของเราเองนะครับ ทำให้ไก่อะไรไปมั่วได้ไปมั่วถ้าไก่กินไม่อิ่มนี่มันก็จะไปมั่วเรานะครับ ไปมั่วในครัวไปมั่วอะไรหิวไงหิว ก็วันนี้ก็ อยากจะมาอัดเป็ดตีกันให้อย่างมันมากครับเมื่อกี้แบบ ตัวไหนคือทนเขาเรียกว่ามันห้ามล้มอ่ะมันใช้ปีกในการพยุงตัวเองอ่ะ มันไม่เหมือนไก่ตีกันนะ ผมเห็นแล้วผมแบบ เมื่อกี้ มาช้าโอ้โหแบบเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมอัดให้ดีกว่าแล้วลงในคลิปนี่แหละ ก็คงรออีก โอ้โหคงยากคงจะเห็นยากก็ ตัวผู้ผมมีอยู่สามตัวเลยเนี่ย นู่นตัวนู้นตีไปเมื่อกี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเนี่ย นี่เราก็ดูมันยังไม่อิ่มเลยเดี๋ยวเอาให้อีก เดี๋ยวก็ต้องเติมน้ำครับ น้องยอน น้องยอนครับ น้องยอน น้องยอนเปิดน้ำหน่อยเปิดน้ำให้พ่อหน่อย เปิดน้ำ เออ เปิดน้ำเนี่ย เปิดน้ำให้พ่อหน่อยเร็ว เออ โอเค ว้าวเปิดน้ำให้พ่อเก่งจังเลยลูก อืมมาให้พ่อหอมเหรอ มาให้พ่อหอม อืม <laughs> ก็ต้อง ก็ต้อง ให้น้ำมันนะครับ ให้มันอาบ เดี๋ยวต้องเทน้ำเทน้ำทุกวันยิ่งดีเลยครับ ก็ เดี๋ยวก็ต้องมาเพาะพันธุ์ไก่นะครับ ไก่นี่ มีเรื่องให้เล่าเยอะเลย แต่ว่าคนอยากดูเป็ดมาก มากกว่านะครับ ก็เลย อีกอย่างหนึ่งไก่ผม ผมเพิ่ง มีอะไรจะเล่าให้ฟังกันแหละ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยเล่าอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เรื่องไก่นะ จะมาเล่าให้ฟังหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ นั่นคือ นั่นคือพ่อพันธุ์ นี่คือพ่อพันธุ์นะ ตอนแรกมีอยู่สี่ตัว เมียเอาไปให้เขากินมาแล้วมันยุ่งไง มันวุ่นวาย เอาไปขายมาแล้ว เนื้อดีเขาบอก สุดยอด ก็ถ้าใครชมคลิปไก่ผมมาเมื่อก่อนนะครับ แล้วมาฟังเนี่ย จะเข้าใจเลยครับ ว่าทำไมเนื้อดี ไม่อยาก ไม่ ไม่อยากแบบโปรโมทอะไรมากครับ แต่มันเรื่องจริงครับ เขาบอกว่ากิน กินโอเคเลย กินเหมือนไก่บ้านเลย เนื้อดีมาก เหมือนเลย แยกไม่ออกเลยเขาบอก แยกไม่ออกเลย นึกว่าไก่บ้านเขาบอก แต่เนื้อแน่น เนื้อมันเยอะ เนื้อมันเยอะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้กินอ่ะ ต้องถามคน ต้องถามคนกิน โอเค อันนี้เรื่อง เรื่องเป็ดนี่ก็ ผมก็ คือมันแพร่พันธุ์เร็วมาก ก็คือ อยากจะมาพูดให้ฟังว่านั่นแหละ เราก็ต้องแยกให้ดีนะ แบบ แล้วก็เก็บไข่ไปกินไว้กินได้ ต้องทำไข่เค็มเป็นด้วยนะครับ หรือ ถ้ามีญาติก็เอาแบ่งๆกันไปช่วยกันทำ เพราะว่าพอเป็ดมันตัวเมียมันเยอะเงี้ย เราไม่ได้ขยายพันธุ์แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีคนสั่งเราเนี่ย เราก็ต้องทำไข่เค็มเพื่อเอาไว้กินนะครับ ตัวเมียนี่คือมีประโยชน์มาก ถ้ามีเยอะนะก็จับกินมั่งก็ได้ครับ ให้ดูรอบๆ อันนี้คือตัวเมียชุดต่อไปนะครับ ตัวอยู่กับตัวผู้จริงๆแล้วนะ ตัวถ้าอยากจะเลี้ยงตัวเมียให้แบบไข่ใหญ่ๆกว่านี้นะครับ ก็แยกกับตัวผู้เลยก็ได้ มีแต่ตัวเมียหมดเลยอะ แล้วก็ขุนมัน มันให้มันได้กินเต็มที่นะครับ เพราะตัวผู้มันจะแย่งกินหมด จะขุนนะ จะขุน จะขุนตัวเมียให้โครงสร้างมันใหญ่อะ แต่ผมอยากทดลองดูว่าถ้าตัวเมียตัวนี้เล็กๆอะ มันจะไข่ลูกเล็กไง ลองจะลองทดลองดูว่ามันจะลูกเล็กไหม เพราะว่าไข่ลูกมันใหญ่เกินครับ กินสมมติกินมื้อหนึ่งไม่หมด ไข่เป็ด ไข่เป็ดเทศอะมันลูกมันใหญ่เกิน ตัวเมีย ตัวเมียไอ้ไก่ไข่นี่อยู่ข้างนอกครับ ผมก็ต้อง ผมกำลัง ตอนแรกผมก็จะไม่ทำแล้วนะเกี่ยวกับไก่ ผมก็เคยพูดอยู่ มีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมพูดว่าผมจะไม่ทำแล้ว แต่ไก่เนี่ยมันเป็นไก่ไข่และไก่เนื้อไปในตัวครับ ตัวเมียก็สามารถเอามากินไข่ได้ ผมจะเลี้ยงไก่ตัวนี้ ผมจะไม่เอาไก่แบบ ไก่เนี่ยๆๆเขาเรียกไก่ ไก่ที่เขาแบบมาขายตัวเนี้ย เพราะว่ามันจะขยายพันธุ์ไม่ได้ เราต้องซื้อพันธุ์อยู่ตลอดครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ แต่วันนี้ก็เกริ่นๆว่าผม ผมอะไม่เอาไก่เนี่ยมาเลี้ยงแล้ว เพราะมันขยายพันธุ์ไม่ได้ เราต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ตลอดนะครับ ผมแนะนำให้เลี้ยงไก่สายพันธุ์แบบเนี้ยดีกว่า เนี่ย ตัวที่ผมซูมให้ดูเนี่ย ตัวเนี้ย จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถ ตัวเมียมันสามารถฟักไข่ได้ แล้วก็บางตัวก็อาจจะไม่ฟัก บางตัวเราก็เอามาจับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ แล้วมันทนต่อโรคครับ ทน เพราะว่ามันไม่ได้ไก่เลี้ยงมันอยู่ในฟาร์ม มัน มัน มันเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบนะครับ มันแม่มันพาหากิน แค่นี้ครับ เราไม่ต้องมีเยอะครับ เรามีพ่อพันธุ์แม่ พ่อ พ่อพันธุ์หนึ่ง แม่สักสิบก็ได้ ก็แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สักสามตัวยังได้เลย พ่อสักหนึ่ง ก็โอ้โห กินเหลือเฟือแล้ว แต่ถ้า นั่นแหละ ถ้าเราจะทำ ทำเป็นธุรกิจเอาขายเนี่ย ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ แต่ต้องเป็นคนกินด้วยนะครับ ต้องกินเองด้วย มันก็ไม่ใช่เหมือนผมเนี่ย ผมไม่ ผมไม่ได้กินเองไง ผมก็เลยแบบต้องหากูรูทางด้านนี้มาคุย ต้อง ต้องไปถามคนกินน่ะ คือผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถต้านทานโรคไม่ตายง่ายนะ อัตราการตายน้อย เพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ เราได้กินของที่เป็นธรรมชาติของที่แข็งแรง ถ้าเรา นี่ผมว่าผมพูดหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปดูคลิปต่อไปแล้วเนี่ย คือเอา คือเล่าหมดแล้ว จบแล้ว เนี่ยเห็นไหม ตัวใหญ่มากเนี่ย ตัวนี้พ่อพันธุ์เนี่ย โปรโมทพ่อพันธุ์เพราะว่า จะทำคลิปเป็ดเสียดายมาก เสียดาย ไอตัวเมียนี่ผมก็ชอบเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวอยากจะเอามาผสมเหมือนกัน คู่นี้ คู่นี้นะครับ อยากจะผสมเหมือนกัน ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เราต้องทำการทดลองครับ โอ้ ดี ดีจริงๆครับแบบ ดีมาก นี่ถ้าเล่านี่ขำอีกเนี่ย คือเมีย เมียผมอะจับมันไก่ตัวผู้มันเยอะใช่ไหม ก็จับมันเป็น เอาไปให้เขากินฟรีเลยสามตัวตอนนั้น พอเขากินปั๊บ เขาแบบติดใจวิ่งมาหาบอก ผมบอกว่าผมให้ไปหมดแล้ว เขาขอซื้อก็ได้เขาอยากกินมากเลย มันอร่อยมาก อย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ ผมก็คุยไปว่า เอ้ย ผม หมดแล้วอะไรเงี้ย มันขายดีก็หมดแล้ว แต่จริงไม่ใช่ มันมีอยู่ประมาณแค่นั้นแหละ แต่เมียผมเอาไป เมียผมเอาไปแจกเขากินไง <chuckles> เป็นเนื้อมื้อ แล้วเขา เขาก็เลยมาตอบว่าเนื้อมันดี เออ แล้วก็ มีกำลังใจที่จะทำต่อนะครับ ก็คือมันเป็น บางคนเนี่ยเราท้อเนี่ย เราท้อได้นะครับ แต่เราอย่าถอยนะครับ คือตอนเรื่องไก่เนี่ยผม ผมจบไปแล้ว ทีนี้ก็เราสามารถมีทั้งพ่อพันธุ์ไก่ ไข่เนื้อและไก่ไข่อยู่ในบ้านเดียวกัน คือพันธุ์เนี้ยเราเลี้ยงไว้เลย แต่ผมค่อย ค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไร เพราะผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆแล้ว ไปหาดูได้นะครับ มันถ้างั้นมันจะยาว คลิปนี้มันก็ ยาวมากแล้วนะครับ เออ ไก่เนี่ยผม ผม ผมมันไม่ ไม่ค่อยไข่แล้วแหละ มันไม่ไข่แล้ว มันแก่แล้ว แต่ว่าเราก็เลี้ยงไว้ เอาขี้มัน ถ้าใครอยากจะกินก็เอาไปกินได้นะครับ คือก็คนก็ไม่ค่อยชอบกินเนื้อ คือ อ่ะ อีกนิดนึงก็คือสรุปนะครับ ไก่พันธุ์เนี่ย มันให้ทั้งไข่และให้ทั้งเนื้อ คนก็ชอบกินเนื้อมัน มันเป็นไก่พันธุ์ไข่เนี่ยแหละ เออ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังคลิป คลิป คลิป คลิปอื่นอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังคลิปต่อไปอ่ะ ไม่รู้จะทำวันไหนอ่ะ ไม่ต้องรออ่ะ ช่องผมอ่ะ <chuckles> พูดเล่นครับ ก็อยากจะทำให้อะไรครับ แต่ว่านั่นแหละ เราก็ไม่ค่อยว่างนะครับ แต่นี่ก็เริ่ม เริ่มจะแยกเวลาได้แล้วครับ ไม่ ไม่ได้ทำคอกให้มันนี่ นี่นี่ผม อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์เหมือนกัน แยกไว้ แยกไว้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ ซูมให้ดู ขยายดีกว่านะอืม ก็แยกไว้นี่คือตัวเมียนี่โรส โรสดูทรงมันจะไม่เหมือนโรส มันจะเหมือนไก่ชนนะเพราะว่านั่นแหละเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังเนี่ยพันธุ์เนี่ยแหละที่ผมต้องการนี่ก็ตัวผู้นะ นี่ นี่จับมาให้ดูครับจับมาให้ดูไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะทำคอกให้มันด้วย แต่ตัวผู้จับไว้อย่างนี้ได้แต่ตัวตัวเมียนี่คือจับไว้ให้ให้ให้ดูนะครับ ว่านี่ตัวเมียตัวเมียเนี่ยมันสามารถฟักไข่ได้นะครับ อ่าโอเค เนี่ยตัวเมียเนี่ย จับไว้ให้ดูครับแต่ตัวนี้ ตัวนี้ <laughs> พิการครับไม่ไม่เกี่ยวครับ เลี้ยงไว้ นี่ก็ เนี่ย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 คือไก่ไก่โรสนะครับ โรส อันนี้อันนี้รูปทรงมันคล้ายๆนะสวยนะครับเนี่ยผมว่า โอเควันนี้ออกเรื่องไก่ได้ไงเนี่ยโอ้ยจะมาครับมาดูเป็ดตีกันนะครับ ผมก็จะจัดเวลาให้มันดีกว่านี้แล้วก็ เพื่อจะได้ทำคลิปแบบต่อเนื่องให้คนดูบ่อยๆนะครับถ้าว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ก็ทำได้แค่นี้นะครับก็ผมก็ฮาๆนะครับ นี่คอกนี่แฟนผมเป็นคนทำนะครับผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า เขาก็อยากจะช่วยแก้ปัญหาผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างไงขนาดทำคลิปยังไม่มีเวลาเลย แต่ผมเห็นข้อดีของ ของคอกอันนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการที่ว่า ต้อนมาแล้วก็มันแยกเป็ดเป็ดกับไก่เป็ดตัวเมียมันจะได้กินเต็มที่ตัวผู้เนี่ยผมเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันแย่งตัวเมียนะครับให้ตัวเมียกินเต็มที่ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับวันนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ